จัดแล้วครับ จัดแล้ว จัดแล้วครับ ดิ้นบบๆเลยบัดนี้ ของแท้ โอ้ย สวนโดน เจ้าสงกรานต์จัดให้ครับ หมานครับ นกเสียงน้อยไปหากลาง โอ้ สวนบักโดน หมานหมานครับ มีไปเล็ดอยู่ โอ้ย เดี๋ยวจับงาข้างนอก งาแห้งนี่ ก็งานี่โดดไปโดดมาอยู่ ลงมาเบิ่งครับผม หมานจนได้ ได้หรอบัดนี้ มาแล้วครับ มาแล้ว เสียงน้อย เสียงน้อยไปหากลางห้อง อารมณ์พอฟัง โอ้ มันจับงาแห้งน้อยนี่ มาเนี่ย เอากันสองรอบสามรอบ ย้อนแสงวะ
ย้อนแล้ว
เห็นปะ
โอเค เห็น เห็น
เอาสงกรานต์ครับ จัดให้ มันหักมันบ่
สวยบักโดน
ตัวหนึ่งมาเข้าอีกทั้งนั้น มันโดนเติบ มันครับมัน โอ้ งามงาม แข็งใหญ่แข็งสันดี ตรงนี้ปะ โอ้ จิเปียะ แหนเปียะ นับหางก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ครับ โอ้ มีหมอแต้มน้อยหนึ่ง นิดหนึ่ง มัน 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 มันแล้ว มันแล้ว เออ ถอนปีกขึ้นป่า ไปอยู่บ้าน นกต่อเด้อ มันมันครับ เจ้าสงกรานต์จัดให้ ฝากติดตามครับ แม็กนกเขาใหญ่ หมานแล้วครับ แต้มหนึ่ง 5 โมงเย็นครับ 5 โมงเย็น แต้มแรกครับ <laughs> มาแต่เช้า หมดแต่ได้ครับ เหนียวเหนียว สายภูเขา ฝากติดตามครับ แม็กนกเขาใหญ่ ครับ